สวัสดีทุกคน
หาหาแนวไปกินนะเนาะเพราะว่าย่าน
ว้ายหาแนวไปกินเนาะ
บ่ย่านย่านมีคนจองร้านอาหารไว้อันเต็มหมดแล้วอย่างจังซี่นะแม่
หืม แม่นจังคนไปจองไว้หมด <laughs> รอบนั้นก็ว่าจะไปจองเนาะโอ้ยกับพี่น้อง
<laughs>
เอฟ
เออ
ซี ก็อิ่มนอนก้อยซีนก้อยแล้วมื้อนั้น เออทั้งปูมาทั้งปูผ่องแล้วก็กินน้ำกันได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะครับกินน้ำกันมันโว้อิ่มหมดครับทีมนั้นน่ะนะกินจนเบิด นะครับพี่น้องจู้กินบัดนี้เออเห็ดสุกก็มีทีนี้
จุเนาะกินจุ ลวกซุปก็ เออ
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเขาก็ไปให้กำลังใจด้วยเด้บัดนี้
พอดีเป็น พี่แดงเพิ่นว่าได้เตาอันนั้นเนาะ
อ่าพี่แดงก็ได้เตาอะไรเตาแก๊สไปด้วยนี่ก็ทำสุกด้วย
อืม
อ่าใครจะกินดิบก็กินด้วยทีนี้เออรอบนั้นนะก็ได้กินอิ่มทุกคนล่ะ
แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดแบบนั้นหรอกมันนี่ยาก
บ่บ่บ่มันสิยากครับพี่น้อง
อืม
เอฟ
อืม
ซี นะ
เฮาเฮ็ดนึ่งข้าวไป
นึ่งข้าวกินข้าวเหนียวล่ะกินข้าวเหนียวปั้นกินนี่นะกินมันยังง่ายดีพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เนาะ เขาปั้นไผ่ปั้นมันนี่นะนะ คนก็จะมาเยอะบ่ใช่อิ่มบ่ใช่บ่ใช่หิวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเขามาเยอะแน่นอนครับ เอฟ ซี หลายคนก็จะมาด้วยนะครับพี่น้องมาให้กำลังใจได้บาทนี่ เออจะมาให้กำลังใจได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับไม่มีเวลาไปไหนหรอกไม่มีเวลาไปกินข้าวกินน้ำอะไรหรอกเนาะ นะครับก็จะปักหลักรออยู่ตรงนั้นนะ เออก็จะไลฟ์สดช่องใครช่องมันแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ใครอยากกินก็มาหยิบเอาหยิบเอาเลยนะครับพี่น้องเนาะแม่นบอก อ่านะครับเนาะ ใช่ข้าวเหนียวเนื้อแดดเดียวพี่นะมันไม่ต้อง เอ่อเป็นแกงไปอะไรมันเลอะอีกทีนี้อืมมันกินยากอีกบัดนี้
เออกินยาก มันได้ใส่ซ้อนใส่หยังอีก
แม้ในไส้ซ่อนจะยังอีกลำบากอีก
อันนี้
อันนี้จับกินข้าวเหนียวฟาดโลดพี่น้อง เอฟ ซี มันบอกจ้ำเจียวก็ได้นะ นะมันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าแล้วคนบางคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ คนบางคนนะครับตอนนี้นะครับนั่งไม่ติดแล้ว อาการออกแล้วครับทีนี้ กลัวอะไรอีกครับกลัวไม่ได้เงินสองแสนคืนครับพี่น้อง เมื่อเช้านี้ก็มาพูดเรื่องอะไรครับทนายต่อทนายสุดหล่อไงครับ ที่ไปขัดขวางมัน
ที่ไม่พอใจ
ที่ไม่พอใจที่มันคัดค้านการประกันตัวไม่สำเร็จไงครับพี่น้อง
ที่ใจคักขนาดเนาะ
เห็นไหม พี่ใจแห้งด้วยครับเรื่องนี้นะ
อืม <laughs> เอาเขาเข้าตารางบ่ได้
มันบอกว่ามันไม่พอใจเลย
เอาเขาเข้าตารางไม่ได้ผิดใจขนาด
พี่ใจแห้ง
อืมไม่ให้โอกาสเขาเลยเนาะใน
ใช่ไม่
ในความคิดมันนะไม่ได้ให้โอกาสเขา
ใช่
ได้ต่อสู้ได้อะไรเลยอยากให้เขาเข้าตารางอย่างเดียวเลยโอ
นี่แหละครับพี่น้อง้บ่งบอกถึงอะไรครับหนึ่งอะไรครับ
ยจิตใจมันไหมอืม
เอฟ ซี มาให้กำลังใจมืดฟ้ามัวดินทีนี้ เห็นเขามาสร้างบ้านเห็นเขานั่นนี่ให้ทีนี้มี เอฟ ซี ช่วยเหลือทีนี้ เห็นไหมครับมันก็อะไรครับอยากให้เขาไปอยู่ในตารางไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่อยากให้ออกมาต่อสู้ในด้านนอกเห็นไหมครับ เอ้าทำไมมึงไม่ให้เขาต่อสู้บ้างล่ะให้เขา แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยใช่ไหมล่ะ เออเขาก็มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีไง อันนี้มึงอิจฉาเขาล้วนๆเลย มันบ่งบอกถึงอะไร มึงมั่นใจขนาดไหนอ้าว บักไดอีไดเห็นว่าเขาอุ้มเขาอองไปอ้าวตุ๊กตาของมึงนี่ ฮะ บักไดอีไดเห็นเอาบอกกูหน่อยสิ
ก็ไม่มีเขาไม่มันไม่มีประจักษ์พยาน
มันไม่มี ดีเดก็ไม่มีอ้าวกูถามมึงก่อนไม่งั้นเหรอท่านอธิบดีภาคนี่ จะเห็นแย้งทำไมอีควาย เออนะว่าแค้นแห้งแหละผิดตับด้วยพี่นิด ผิดตับไงพี่ ผิดตับแห้งขนาดเพลงนี่มันก็ยังผิดตับเลยที่เขาร้องเพลง
มันจะไม่ฟังเลยสองเพลงนะ
อืม เตาไงเห็นบ่
เตาไงกับหยวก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 มันจะไม่ฟังมันว่าน่ะเออฟังเที่ยวใดนี่หัวใจสิ
อืมนั่นไง เห็นไหมครับ เขารถแห่มาเห็นไหมเขารถแห่มาเห็นไหมเขารถแห่มา
ขาด อืม
โอ้ยสิตายเขาบัดนี้อยู่บ่เป็นครับ ออกฮ้อนออกร้นครับบัดนี้ ออกร้อนออกรนครับออกปากเองเลยทีนี้เห็นไหมครับพี่น้อง
ค่ะพี่
เออนะ
พี่ลิปดาเหรอ อ๋อ
<laughs> ถ้าถ้าอะไรครับถ้าสมมติว่ายกฟ้องเนี่ยเขายักษ์เหลืองมาเนี่ยเบ้อพี่น้อง เอฟ ซี ดูดูไม่จืดครับพี่น้อง เอฟ ซี ดูไม่จืดครับ ยิ่งจะบ้ากว่าเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนั้นล่ะคือเวรกรรมทำงานนั่นนี่ที่ดินอะไรครับก็หายวับเลยทีนี้ ไปซื้อเขาสี่แสนห้าแสน ไปลงทุนปลูกนั่นปลูกนี่ไปขุดทรงขุดสระทีนี้ แล้วทีนี้เงินไปวางศาลนี่ถ้าศาลยกฟ้องในละครเรื่องนี้นะ ถ้าเขายกฟ้องไม่ได้สักบาทนะเงินที่วางศาลนะไม่ได้นะ เออจะบอกให้เลยนะไม่ได้สักบาทนะจ๊ะ เออ บ่ได้จักบาทเด้อจ้าเด้อ
ไม่ได้เขาไม่ได้คืนให้ดู
เขาบ่ได้คืนให้เด้อค่ะเด้อ
<laughs>
สิไปให้ห้องท้องแตกนะไปเอาบ่ได้เด้อ นะ แล้วนะอย่าไปร้องไห้นะทีนี้พอเขาตัดสินออกมา เออนะ มันเป็นเหตุแห่งความสงสัยควรยกประโยชน์ให้กับจำเลยโบยเขาเฮสั่งๆแล้วบัดนี้มึง มาย่องค่ะบ่ย่องค่ะมายกไปนี่บ่ได้เด้อค่ะเด้อ มันต้องมีคนออกมารับผิดชอบค่ะ บ่ได้เลยค่ะหนูมันอกมั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะบ่ได้ มึงอย่าไปให้นะบาทนี้มึงอย่าไปให้เด้อนะ อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะตอนนี้เป็นยังไงครับ อาการอะไรครับกินไม่ได้นอนไม่หลับครับห่วงกังวลไงครับเงินสองแสนก็จะมาได้อย่าคิดจะได้อะไรครับสิบล้านสามแสนที่นี่ ทำไมถึงจะเอาแม่นางเอกเข้าไปร่วมวงด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะอยากให้มันเกิดอะไรครับมากกรรมสองแปดแปดไงครับ เออ เออมากกรรมสองแปดห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองแปดแปดที่นี่
ส่งไปหาเมาเหรอ
เมาแล้วครับส่ง
<laughs>
เอาไว้ให้มึงซะสองแปดห้า เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำไมมันถึงทำแบบนั้น ขนาดอะไรครับ ตัวแม่นางเอกหลุดแล้ว มันยังมีหนังหน้าออกมาอะไรครับอุทธรณ์ต่อที่นี่
แล้วมันก็โยนให้กับอยกนะจ๊ะมันบอกว่าไม่ใช่ฝีมือมันนะมันบอก
เออ ใช่ อืม
แล้วมึงมานั่งพร่ำว่า
ใช่
อยกน่ะตามใจเราทุกอย่างเราอยากได้อะไรยังไงเขาจัดให้เราทุกอย่างนั่นคือหมายถึงอะไรนะหมายถึงมึงเออ
อืม อืม คือมึง นี่นะคะเราอยากได้อะไรอะไรค่ะนะ เราขอแค่บอกค่ะอยกจัดให้เราทุกอย่างค่ะนะ ขอแค่บอกค่ะ
อืม
หัวปอดมึงนั่นละนะเออนะแม่นางเอกไม่ได้อะไรเลยนะมันไม่ได้กังวลเลย นะ ก็ไม่ได้กังวลเลยนะครับเนาะ เห็นไหมล่ะทีนี้เรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์เป็นยังไงเลยเดี๋ยวเอามาตอบไหมว่าเป็นใครเอา
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
มีเป็นร้อยสายค่ะวันนั้นนะคะ
อืม
บอเขาไม่ได้ถามมันทั้งร้อยสาย
อืมตายแล้ว
มึงย่อมรู้ดีว่าสายที่มึงคุยแล้วมึงเชื่อเขาแล้วมึงไปตามหาตามคำพูดของคนคนนั้นน่ะคนคนนั้นน่ะคือใคร
อืม <coughs> แล้วคือใครล่ะทีนี้
เอ อ
ถ้าไม่รู้เบอร์น่ะจะไปตามหาทำไม
จะไปตามคำพูดเขาทำไม
ใช่ใช่ไหมล่ะเออ
อืม
เพื่อนไปละอัน ติดตีนเขานั่นน่ะอันบ้านกระซ่าน่ะแม่ อันว่าอันเขาขายอัน ขายมาให้น่ะแม่ เขาบอกไปเอาอยู่หันแม่
เพื่อนใครมังให้อยู่บ้านกะซะอะนะอืมอยู่ตีนเขานั่น
เออเฮือนเฮือนขายมาให้น่ะนะ เฮือนเขาขายมาให้น่ะนะ
เออ เขานัดให้ไปรับเอาอยู่หัน
เขานัดให้ไปรับไปอยู่หันเด้อกูไปตั้งไหนแล้วบัดนี้
อ่า เออ
ไปหลายๆพากูไปแน่
นั่นล่ะเบอร์นั่นล่ะมุ่นแม่นไผ
หนาวพี่น้อง เอฟ